ท่านผู้ชมครับ ก๊อปคำพี่ฟิงกี้โวจริงจะบอกละ ดูบิ๊ก ดูบิ๊กครับจริงๆ ดูบิ๊ก ดูบิ๊กจริงๆ เอาง่ายคือมันไม่ได้พิเศษอะไรหรอกมาครับ แค่มันลูกใหญ่ แต่ที่มันพิเศษคือ มันติดสถานะดาวหาง นี่นี่และนี่คืออันที่พิเศษนี่ นี่คือไฮไลท์ครับผม มันน่าจะเป็นโกโก้ติดสีทอง ติด frozen แล้วมันรู้ติดดาวหางเปล่านะเพราะเราตัวนี้ไม่เปิดแล้วกัน ส่วนและนี่ก็เป็นเห็ดยักษ์ ผมปลูกสุ่มนะ ผมได้มันมา ให้ผมเอาปอกเป็นล่อ เอาละเดี๋ยวจะมาเก็บไอ้พวกนี้กัน เดี๋ยวเราจะเก็บโกโก้ก่อน เห็ดยักษ์เก็บไว้จะให้ติดฟ้าผ่า เฟเบอร์ทูนี่ครับผม unlock โคโค่นายนอตเฟเบอร์มาเก็บ เก็บเรียบร้อย เก็บเรียบร้อย ฟึบเลื่อนเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา นี่ นี่โอ้โห Celestial Frozen โกโก้เดี๋ยว31กิโล Celestial Frozen ติดตรงนี้นี่ติดดาวหาง ติด frozen ติดโก31กิโล อันนี้ลูกใหญ่ที่เคยได้มีนะ มาโอ้โหเอ้า นี่ โอ้อะเดี๋ยวเดี๋ยวมันติด frozen นะ น้ำแข็งอยู่ไหน what เอ้า ฮะ น้ำแข็ง อะไร อะไร <laughs> เอาละเราจะมาถามราคาพี่ครับ อันนี้พิเศษเลยนะ ให้ราคาเท่าไหร่แล้วครับพี่ ราคา <laughs> โอ้โหยโย431ล้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริง เอาจริงนะ เอาจริงนะ เอาดีดีเอาดีดีเอาดี เอาดีดีเอาดีอีกรอบดิ อีกรอบดิ เท่าไหร่400 400ล้านไม่อื้อสักแป๊บนึงเลยคือแบบเอาคือผมคาดไม่ถึงอะว่าผลไม้ตัวเองที่ไม่เก็บไว้คือมันจะ legendary ขนาดนี้ เอาละทีนี้เราจะได้เวลามาเก็บมะม่วงยักษ์นี่กัน เนี่ยแหละผมเรียกว่าไฮไลท์ โอ้แหลกซะหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำอันนี้ก่อน unfavored ปุ๊บ ทีนี้ผมก็จะเก็บ อ่ะ เก็บมา ตูมม่วงยักษ์ เท่าไหร่ โอ้โห มะม่วงยักษ์ 87 กิโล ติดดาวหาง ติดดาวหางกับเปียกเองเหรอ ที่เดี๋ยวมันควรจะติดฟอสเซตสักหน่อย ปุ๊บ <laughs> ทำไม 78 กิโลมันดูใหญ่จังวะ โอ้ นี่คือ มะม่วง นี่เดี๋ยวนี่มึงจะบอกว่าใหญ่ทั้งต้นเลยนะ <laughs> โอ้โห ถ้าเกิดจะวางไว้แบบไม่ได้ถือก็ น่าจะพอๆกันอะ ในสูงต้นเลยก็ได้นะ เอาแหละผมคิดว่าราคาก็น่าจะไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นนะราคาเท่าไหร่ล่ะครับพี่ ราคา ฮะ21 ล้านเองเหรอ โอ้โหอุตส่าห์อลังการ ผมไม่รู้นะแต่ว่า คือมันมีไม้ตายอันติอยู่ นี่คือไม้ตายอันติดูครับผมเก็บไว้นะ มันคือ cherry blossom ลูกกลางๆติด rainbow และอาจจะติดดาวหางไปแล้วก็ด้วย ซึ่งเรียกได้เลยว่าถ้ามันติดฟ้าผ่านเนี่ยคือน่าจะแบบ รู้สึกว่ามันน่าจะไอ้นี่น่าดูอะ ผมไม่รู้หรอกนะว่าอันเนี้ยจะเท่าไหร่ แต่ที่แน่ไอ้นี่ <laughs> ถ้าผมขายนี่คือผมอาจจะสามารถได้เงิน10,000 ล้านเลยนะ อะไร <laughs> โอ้โห พระเจ้า เดี๋ยวผมทำอันนี้เป็นปกเลย เป็นปกเลย ปกเลย เป็นปกได้ป่าวะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมถือเลย เดี๋ยวถือผมจะหาปกอยู่นะอันนี้คือผมเอาง่ายคือ จะหาปกเอ้ยเดี๋ยวผมไป ยืนอยู่บนต้นนี้ก็ได้ อ่ะเพราะมันคือต้นโกโก้เดียวกันต้นไหนมันก็คือต้นโกโก้ข้อคือโกโก้ <laughs> มา เดี๋ยวเราถือเอ้ยเอาละ โอ้โห ดูสับปะลัง โอ้ โอ้ย เพราะผมนั้นที่ผมแคปไว้นี่คือผมจะขายนะ อันนี้เก็บไว้ <laughs> ไม่ได้ขายไม่ค่อยได้นะแต่ไอ้มันเนี่ยคือมันกากไปแล้วอะนะ มันไม่ค่อยได้หรอกแต่นี่เนี่ยอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมหาอยู่ โอ้อันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ อันนี้ เอ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่เออแล้วไปดูทำไม บูน เดี๋ยว นี่ มา เอา <laughs> เนี่ยผมคือจะเห็นเลยว่าแบบ โอ้โห คือเอาง่ายคือแบบตอนนั้นอะคือผมได้นะอ้าว คือเมื่อกี้จะเห็นเลยว่ามันใหญ่แค่ไหนอะ มันใหญ่โคตรไม่ใหญ่กว่านี้อันนี้แต่คือผมใจร้อนไปไหม ผมอดเลย ถามว่าราคามันเท่าไหร่หรอครับไอเห็ดขนาดเท่าพ่อครับผม เห็ดไททัน อาจจะให้ดูนะครับผมราคามันเท่าไหร่ แต่เต้น แค่นั้นนะครับ ผมไม่น่าเก็บมันเลยคือตอนนั้นผมใจร้อนครับผมกูใจร้อน อะไรผมนั้นจะขายเจ้านี่ครับผม เป็นพยางเลยนะกูจะขายตัวนี้ ดูนะ อะไรผมนั้น นี่คือพยทุยคือนี่มันเรียกว่าแค่ทองอะผมรู้จริงถ้าติดเรนโบว์นี่เท่าไหร่ เราสามารถรวยได้แค่โกโก้ผมเอาแหละ คือ <laughs> ผมมีอะไรจังเยอะเลย เฮ้ย ฮะ เดี๋ยว 62 กิโล แล้วทำ ติดเป็นบั๊กนะครับผมอันนี้จะเป็นบั๊กติดบั๊กอะ ผมขอทานราคาที่ถามราคาเท่าไหร่ พอๆกันเลย แต่คือ62 กิโลยังไงเนี่ย คือผมก็น่าจะติดบั๊กกันนะ อะไรผมลองทดลองก่อนทะลุ อะไรนั้น ผมจะขายมะม่วงนี้ไปด้วย ขายไม่เป็นอะไรผมจะลองดูนะครับผมว่าถ้าผมขายทั้งครั้งเนี่ย ผมมันจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวก่อนผมขอเช็คก่อนมันจะมีอะไรอีกไหม มีอะไรแล้วนั้นมีเน็บลงผัก ไม่ใช่ มูนเมลอน ผมยังไม่เคยเช็คเลยนะ แอปเปิลธรรมดาติดดาวหางน่าจะถูกอ่ะขายไปเลย จาก275เป็น โอ้ โห เฮ้ยผมรวยแบบได้เงินเพิ่มได้เล็กน้อย เดอะเซนเทอร์พวกนี้ก็เก็บไว้เฮ้ยโอเคดีลองเอาละทั้งครั้งครับผมเท่าไหร่กันมาดู คือนั่นผมบอกว่า นั่นจะไม่ได้สิ่งที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยขายมานะแต่ว่าสิ่งที่ใหญ่ที่สุดมันคือ candy blossom สีทองใหญ่กว่าลูก rainbow นี้ ใหญ่กว่าลูกเรนโบว์อีกเอาง่ายคือ10กว่ากิโลมั้ง10กว่ากิโล อันนี้น่าจะแบบสัก8อะไรแบบนี้ อ๋อนี่ไงเห็นปะเห็นล้อเล็กๆเออตรงนั้นน่ะ นี่ไอ้จะเห็นสว่างนี่นั่นน่ะนั่นน่ะมันติดดาวหางแหละ ถือว่าสุดยอด ซึ่ง แต่ว่าผมน่าอยากลองดูว่าฟ้าจะผ่ามาไหม ถ้าฟ้าผ่ามานี่คือจะเริ่มเป็นสิ่งที่เรียกว่า เอา ultimate แบบสาหัส เนี่ยเมื่อกี้เหมือน62กิโล62กิโลเมื่อกี้มันเหมือนพอ20ดิติด bug แล้วเมื่อกี้ โอ้ <laughs> แต่นี่ผมเก็บไว้นะ21ล้าน ราคาไม่ค่อยดี แต่ว่าเท่ดี ผมไม่ได้รู้แค่นี้เปอร์เซ็นต์แบบดีจริง <laughs> ส่วนเซเลโทแบบเนี้ย ผมเก็บไว้โบลเพื่อนๆนะครับ โบลเพื่อนๆ เอ๊ะเราล็อกไว้ทำไม มูลิสโกรชุม ฉันมันน่าจะมันหายไปแล้วอะไรไม่ ตัวผมได้ให้พอยก่อน ได้พอยเท่าไหร่วะ คือผมที่ไม่ค่อยที่ผมไม่ได้อยากจะเปิดบัคเอกอะผมกลัวดวงซวย3 point อะไร คือก็ผมจะบอกว่าที่ผมขายนี่ดีที่สุด คืออะไร มันก็คือ <coughs> มันเป็นโกแคนดี้บอสซอม โกแคนดี้บอสซอมแล้วก็ติด โกเนี่ยใช้มาสเตอร์สปริงเกอร์แล้วก็มันติดดาวหางฟอสเซน ติดเวทแค่นั้นนะครับผม คือผมรู้อะไรนะคือผมจะไม่ได้ว่ามันติดอะไรอีกแต่ว่า เยอะหน่อยเนี่ย พอผมมันขายครับผม ไม่5,000ล้านผมนี่จะโอ้ คนที่แม่งแบบเวอร์เลยตอนนั้นอะ อะไร คือผม <laughs> ขอโทษนะแต่ผม ไม่อยากอัดไอ้พวกเนี้ยตอนเนี้ยเนี่ยมันเรียบร้อยแล้วนะ คือไม่อยากอัดคือผมกลัวแค่นั้นว่าถ้าผมอัดเนี่ยผมอาจจะดวงซวยก็ได้ แค่นั้นอะ อะไรครับผม ผมจะมาถ่ายเกี่ยวกับโกโก้ไฮไลท์ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะผม EP น่าจะเป็นอะไรต่อขอโทษนะครับผมที่คลิปมันสั้นหน่อยถึงแม้มันจะ11ก็ถือช่าง แล้วผมสำหรับคลิปนี้ผมขอ ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผม โอเค <laughs> ลาไปก่อนแล้วผมสำหรับคลิปนี้ผมอย่าลืมกดติดตามด้วย